ค้ายิ้มเลยนะครับ ถ้ายางเริ่มเปลี่ยนสีนี่พ่อค้าจะยิ้มเลยนะครับ ไม่มีการหยอดน้ำกรดนะครับ สังเกตดูนะครับ ไม่มีการหยอดน้ำกรดนะครับ ในหัวเข้ามาชมด้วยนะครับ ทุกคลิปนะครับ ภูมิใจเลยลูกน้องทำตามโควต้านะครับ นี่นะครับ ถ้าหยอดน้ำกรดจะเด้งขึ้นเลยนะครับ จะเด้งขึ้นเลย พอดีสวนนี้ไม่ไม่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ ถ้าเป็นยางหยอดน้ำกรดวางปุ๊บอย่างนี้นะครับ จะเด้งเหมือนฟุตบอลเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ดีนะครับ การที่วัดเปอร์เซ็นต์นะครับ การที่วัดเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ มาพบกับผมบ่าวสมพรนะครับบ่าวสมพรคนเดินดินกรีดยางพารานะครับ อยู่ในช่องคนเดินดินกรีดยางพารา วันนี้เราจะมาเก็บยางนะครับ เก็บยางเอ่อมี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี หรือ ฝั่งพ่อค้านะครับที่เข้ามาประมูลนะครับ หรือรับซื้อนะครับ มารับซื้อต้องการอยากดูขี้ยางที่ไม่หยอดน้ำกรดนะฮะขี้ยางที่ไม่หยอดน้ำกรดเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่กองไว้นะครับเป็นกองไว้สีสันนะครับ สีสันที่ไม่หยอดน้ำกรดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนสวนนี้นะครับเป็นยางที่ไม่หยอดน้ำกรดเลยนะครับ ชาวเกษตรกรสวนยางนะครับ สนใจเทคนิคดีๆ ที่ยางที่กรีดแล้วไม่หยอดน้ำกรดแล้วแข็งตัวนะฮะแล้วแข็งตัวนะครับ กดแชร์กดไลค์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับผม แชร์เยอะๆนะครับเพื่อชาวเกษตรกรสวนยางลดต้นทุนนะครับ เป็นการลดต้นทุนโดยไม่ต้องซื้อน้ำกรดนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ
บีบดูดิ
บีบได้เลยนะครับ บีบได้เลยก็อมน้ำนะครับ อมน้ำนะครับ การขายยางนะครับ เก็บหนึ่งวันนะครับ พักยางนะครับ เอาไปพักที่ลานประมูลหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ขายวันนี้เก็บไปวางนะครับพรุ่งนี้เช้า ช่างประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ ก็ได้ครบขวบพอดีนะครับผมยางที่เรากรีดแล้วนะครับ กรีดแล้วที่อยู่กับถ้วยเราจะแกะออกมาเป็นสีขาวข้างล่างแบบนี้ข้างบนจะเปลี่ยนสีโดยที่หมาดน้ำพอดีนะครับ ถ้าปกติถ้าปกติเขาจะเรียกยางหมาดเลยนะครับ เรียกยางหมาดนะครับ ก็ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสมพรจะพาไปเก็บนะครับ สักประมาณ หนึ่งกระสอบสองกระสอบนะครับ แล้วก็จะตัดภาพให้ชมบรรยากาศที่ขนไปส่งลานประมูลด้วยนะครับ ขนไปส่งลานประมูลด้วยกระสอบจะเจาะรูแบบนี้เพื่อระบายน้ำนะครับ เพื่อระบายน้ำเห็นไหมกล้องเห็นไหมนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นรูแบบนี้นะครับ จะเห็นมือสมพรเลยนะครับ จะเจาะนะครับ แล้วแต่เราจะเจาะนะครับ ขั้นต่ำต้องห้ารูขึ้นนะครับ ฝั่งละห้ารูนะครับ ฝั่งละห้ารูนะครับห้ารูถึงเก้ารูนะครับ ตามใจที่ท่านจะเจาะนะครับ ให้ระบายน้ำเพื่อพักเพื่อพักน้ำให้เป็นยางหมาดนะครับ แล้วก็ขายนะครับ จะได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับ ลักษณะการที่เราไปเก็บยางนะครับถ้าเป็นยางที่ พักไว้แล้วนะครับหนึ่งวันกับหนึ่งคืนก่อนที่จะเก็บนะครับก่อนที่จะเก็บหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะฮะยางของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีขาวมาเป็นสีเหลืองนะครับแกะแบบนี้เลยนะครับหนึ่งก้อนนะครับหนึ่งก้อนนะครับใส่กระสอบนะครับใส่กระสอบเสร็จสมพรก็จะลากนะครับสาวผู้ไทยเป็นคนถือกล้องนะฮะ อ่ามาแบบนี้นะครับที่พักแล้วตั้งโคนนะครับก็จะกลมแบบนี้นะครับ ส่วนข้างบนนะครับเราดึงไม้ออกนะครับ ดึงไม้อ่าดึงไม้ออกนะฮะ แล้วก็คงน้ำเลี้ยงไว้เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ยางจับแข็งตัวนะครับ ไม่ได้หยอดน้ำกรดนะฮะแข็งตัวนะครับไม่ได้หยอดน้ำกรดไม่มีรอยคนน้ำกรดนะครับ แบบนี้นะครับ คงน้ำเลี้ยงไว้นะครับ เช่นเดิมนะครับตัวนี้ก็แข็งเหมือนกันนะครับหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะครับ กรีดลงใส่น้ำเลี้ยงนะครับ ดังทั่วโลกเลยยางสวนนี้นะครับไม่หยอดน้ำกรดทำแบบไหนนะครับโดยที่เป็นหน้าฝนด้วยนะครับ สูตรเด็ดสูตรดังนะครับเช่นเดิมนะครับ นี่นะครับกลมนะครับบีบดูนะครับแข็งตัวนะครับ ลดต้นทุนนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ อันนี้นะครับแข็งตัวเหมือนกันนะครับแข็งตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ที่ว่าพักไว้ยางก็จะเริ่มเปลี่ยนสีพ่อค้ายิ้มเลยนะครับถ้ายางเริ่มเปลี่ยนสีนี่พ่อค้าจะยิ้มเลยนะครับ ไม่มีการหยอดน้ำกรดนะครับ สังเกตดูนะครับ ไม่มีการหยอดน้ำกรดนะครับ ในหัวเข้ามาชมด้วยนะครับทุกคลิปนะครับ ภูมิใจเลยลูกน้องทำตามโควต้านะครับนี่นะครับ ถ้าหยอดน้ำกรดจะเด้งขึ้นเลยนะครับจะเด้งขึ้นเลยพอดีสวนนี้ไม่ไม่ได้หยอดน้ำกรดนะครับถ้าเป็นยางหยอดน้ำกรดวางปุ๊บอย่างนี้นะครับจะเด้งเหมือนฟุตบอลเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ดีนะครับการที่วัดเปอร์เซ็นต์นะครับการที่วัดเปอร์เซ็นต์ทำไมถึงอยากรู้คนที่เขาอยากรู้ว่าเปอร์เซ็นต์ดีเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวสมพรไปที่ต้นนู้นก่อน เอ้าใครเตะของสมพรไป อ้าว เอาแล้วมีคนเตะของสมพรนะเนี่ย นะครับตัวนี้สามก้อนเลยนะครับสามก้อนเลยทีเดียวเลยนะครับการที่วัดเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง การที่วัดเปอร์เซ็นต์นะครับสมพรขายสองเที่ยวแล้วเด้อนะครับหน้ายางก็จะลงเยอะเหมือนกันนะครับ ขายไปสองเที่ยวแล้ว อันนี้นะฮะ ที่เขาวัดเปอร์เซ็นต์นะครับพอเราพักน้ำเสร็จปุ๊บนะครับ พ่อค้าที่รับซื้อไปเข้าโรงเคฟหรือตามโรงงานทั่วไปนะครับเขาจะเก็บใส่ตะกร้าเป็นก้อนๆนะครับตะกร้าหนึ่งจะชั่งสิบแปดกิโลนะครับเวลาเราชั่งแผ่นเคฟ นะครับพอไปเคฟปุ๊บเรารีดออกมาปุ๊บเราไปชั่งนะครับถ้าสิบห้ากิโลเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับราคาเต็มป้ายสี่สิบแปดก็ได้สี่สิบแปดเลย ตามโรงงานพ่อค้ามาซื้อเราจะ คูณด้วย ศูนย์จุดห้าห้า ครับหาร หนึ่งจุดห้า นะครับต้องหาร หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้าคนกลางเขาจะ หารสามนะครับ หนึ่งจุดห้า ก็มาหารสามนะครับเขาก็จะได้ค่าวัดน้ำออกนะครับ การเคฟนะครับสิบห้า ตะกร้าหนึ่งสิบแปดกิโลบวกลบไม่เกินสามเวลาเขาชั่งแผ่นเคฟนะครับ ชั่งแผ่นเคฟเสร็จเรียบร้อยนะครับต้องได้สิบห้าโลขึ้นนะครับได้เต็มป้ายนะครับถ้าไม่ถึงสิบห้ากิโลนะครับเขาจะลดเปอร์เซ็นต์กิโลหนึ่งประมาณสามบาทถึงห้าบาทนะครับสามบาทถึงห้าบาทเขาจะตัดออกนะครับ นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราตัดเข้าบรรยากาศที่ลำเลียงยางนะครับก็จะเก็บยางเดี๋ยวสมพรก็จะเก็บลากไว้ที่รถนะครับเดี๋ยวเวลาลำเลียงยางขึ้นเสาไทยก็เดี๋ยวกล้องจะไปจับตรงที่ลำเลียงยางแล้วเราไปส่งกันที่ลานนะครับอ่า ตามมาเลยนะครับเดี๋ยวลากไปที่รถเสร็จ โอ้ยของแถวเกือบเต็มรถเนาะ เกือบเต็มกระสอบ เทคนิคดีๆที่แชร์ โอ้นี่ยางเปลี่ยนสีพี่น้องถ้าเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับถ้าเปลี่ยนสีแบบนี้พ่อค้าจะยิ้มเลยนะครับนี่นะครับ พ่อค้าจะยิ้มเลย ได้ราคาดีด้วยนะครับ การลำเลียงนะครับการลำเลียงเพื่อไม่ให้น้ำหยดตามท้องถนนนะครับ ต้องมีผ้าเต็นท์รองนะครับแล้วลำเลียงยางขึ้นรถแบบนี้กระสอบเจาะรูนะครับไม่ให้น้ำหยดตามท้องถนนนะครับกัน หนึ่งกรมทางหลวงปรับนะครับสองไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นต่อชาวบ้านนะครับและไม่ให้ สูญเสียสภาพแวดล้อมของแต่ละพื้นภาคนะครับมีการรณรงค์ทางลานประมูลนะครับของ การเกษตรกรนะครับลานประมูลการยางนะครับที่หาดรั่วนะครับอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานประมูลนะครับขอตัดเข้าบรรยากาศที่ลานประมูลเลยแล้วก็ลำเลียงรถ ใส่ยางนำรถนำร่องไปด้วยกันนะครับผม ครับมาบรรยากาศที่ลานประมูลนะครับสังเกตที่ป้ายราคานะครับงวดนี้ได้ ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบสตางค์นะครับโดยที่หักค่าหน่วยกิตของสถานที่ไปเรียบร้อยนะครับ ส่งยางวันขายตามที่ป้ายบอกนะครับแล้วก็มาชั่งยางนะครับลำเลียงรถขั้นตอนที่สมพรจ่อคิวนะครับเป็นคิวของสมพรซึ่งจะได้ชั่งต่อแต่ประธานท่านขอล่วงหน้าไปก่อนเพื่อที่จะไปเบิกเงินนะครับหรือเงินค่ายางมาให้กับคณะกรรมการกลุ่มเพื่อแจกจ่ายกับพ่อค้าทุกๆท่านโดยที่รถจะชั่งเต็มแล้วสองพ่วงเงินถึงจะโอนมานะครับในเวลาเก้าโมงครึ่งประธานจึงด่วนนะครับขอเข้าก่อนนะครับขอขอสมพรงวดนี้เราขอก่อนนะนะนะครับเพราะว่าเราจะรีบไปธนาคารที่จังหวัดลำปางนะครับที่จังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ได้เบิกเงินมาเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับพ่อค้าสวนยางทุกๆท่านที่เป็นพ่อเลี้ยงเฒ่าแก่พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะครับลูกน้องก็ภูมิใจนะครับเนี่ยครับประธานสุดหล่อของเราถอยรถเข้ามานะครับอนุญาตเพื่ออำนวยสถานที่ให้กับช่องของคนเดินดินกรีดยางพาราได้ถ่ายทำนะครับโดยไม่มีการฟ้องร้องใดๆทั้งสิ้นท่านได้อนุญาตนะครับเพื่อที่จะแชร์ ลิงก์กลุ่มนี้คลิปนี้นะครับไปกับทุกๆท่านที่เป็นชาวเกษตรกรสวนยางและ พ่อค้าทุกๆท่านที่ได้ชมนะครับยางเกรดดีนะครับ ทางลานประมูลของเรานะครับได้เข้ามาร่วมการประมูลราคาหรือประเมินราคานะครับเพื่อที่จะซื้อยางนะครับแต่ละเที่ยวรู้สึกจะหลายพ่วงเลยทีเดียว ห้าหก พ่วงเลยทีเดียวนะครับก็ท่านประธานนะครับ ได้พูดคุยกับสมพรไว้นะครับทีนี้พี่คิวของสมพรนะครับสมพรก็จะบรรทุกทั้งหมดสี่เจ้านะครับมียางหกกระสอบที่ รถท่านเสียนะครับสวนข้างๆฝากมาหกกระสอบฝากให้หน่อยนะครับรถเราเสียนะครับเราจะไปซ่อมรถแล้วก็พ่นยาส้มนะครับสวนส้มของท่านเป็นมูลค่าหลายแสนเลยทีเดียวนะครับไม่เป็นไรนะครับเข้ามาสมพรบอกว่าไม่เป็นไรโอเคเอาขึ้นมาเลยนะครับชั่งก่อนเลยหกกระสอบนะครับให้เจ้าของเขาขี่มอไซค์มาขายเองนะครับสมพรแค่มีหน้าที่บรรทุกเข้ามานะครับ ฝากหกกระสอบแล้วก็เป็นของสมพรคิวต่อไปนะครับแล้วก็คิวของเจสันนะครับแล้วก็คิวของสาวผู้ไทยยายเตื่อยของเรานะครับซึ่งเป็นภรรยาของสมพรเองนะครับก็แยกตัดนะครับดังแล้วบินเดี่ยวนะครับดังแล้วบินเดี่ยวนะครับเดี๋ยวเราไป รุ่นดูว่าเที่ยวนี้สมพรไม่ได้ขึ้นน้ำหนักให้นะครับเพราะว่าเสมียนทาง ของ สวนของสมพรซึ่งจะเป็นสวนใหญ่นะครับท่านก็จดหลายคนเลยทีเดียวเสมียนสุดสวยของเรายังไม่ได้ส่งภาพมาให้นะครับภาพน้ำหนักมาให้เดี๋ยวจะอัปเกรดทีเดียวเที่ยวหน้านะครับกี่รอบกี่รอบนะครับเดี๋ยวจะไปขอภาพ น้ำหนักนะครับเป็นตัวเลขน้ำหนักนะครับแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวของสมพรนะครับเดี๋ยวเรามารวมกันทีเดียวเลยเที่ยวที่สามนะครับเที่ยวนี้ชมไปพลางๆนะครับชมไปพลางๆนะครับก็ เป็นของ แม่เลี้ยงนะครับที่ฝากมานี่หกกระสอบเทไปก่อนหกกระสอบนะครับทีนี้ก็จะเป็นของสมพรนะครับของสมพรได้อ่าสิบเก้ากระสอบนะครับสิบเก้ากระสอบที่ท่านเห็นล่วงหน้าไปก่อนหน้านั้นนะครับจะเป็นกระสอบเจาะนะฮะจะจะเป็นกระสอบเจาะนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเทคนิคดีๆที่สมพรแจกจ่ายกรีดแล้วน้ำยางออกดีนะครับไหลดีนะครับ ชมช่องนี้นะครับคนเดินดินกรีดยางพารากดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับผม subscribe ให้ด้วยแล้วก็แชร์เยอะๆเพื่อเป็น วิทยาทานให้กับเกษตรกรทุกๆท่านได้ผลผลิตสูงเกินคาดเหมือนที่สมพรเคยได้นะครับก็อยากให้มีเงินมีทองทุกๆคนน้ำยางก็พุ่ง กระฉูดนะครับราคาก็ดีนะครับช่วงนี้น้ำขึ้นต้องรีบตักนะครับมาชมนะครับเนี่ยของสมพรเป็นกระสอบสีขาวเลย คิวต่อไปนะครับคิวต่อไปก็จะเป็นของพี่สั้นนะครับเจสั้นสุดสวยของเรานะครับ มาบินเดี่ยวเหมือนกันนะครับบินเดี่ยวมาเองเลยนะครับมาร่วมกันกับช่างร่วมกันของสมพรซึ่งเป็นลูกน้องที่อยู่ในสวนที่สมพรได้นำเข้ามากรีดยางในสวนด้วยนะครับก็แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับแล้วก็เนี่ยครับภาพเจสันสุดสวยของ นะครับของเจสันนะครับกำลังช่างนะครับเมื่อกี้เป็นภาพบรรยากาศที่อยู่ด้านล่างนะครับหน้าตาช่างนะครับก็เป็นพนักงานที่รับจ้างขึ้นยางนะครับช่างยางครับเทยางนะครับใส่รางเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัดมาที่ภาพบรรยากาศด้านบนนะครับจับกล้องด้านบนนะครับก็เทนะครับเป็นชั้นๆเป็นตรงนะครับตรงแรกของสมพรตรงที่สองของ เจสันนะครับพอตรงที่สามก็จะเป็นของสาวผู้ไทยเยเตื่อยจ้านะครับเยเตื่อยสุดสวยของเรานะครับเป็นช่องเด่นช่องดังอีกหนึ่งช่องนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับเยเตื่อยเด้อใครที่เป็นขวัญใจของเยเตื่อยนะครับก็ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่น่ารักน่ารักทุกๆคนนะครับของเยเตื่อยนะครับก็เดี๋ยวก็ไปพบคลิปในบรรยากาศที่ตรวจสอบในสวนนะครับก็จะเป็นทุกล็อกทุกล็อกเลยนะครับสมพรก็จะออกคลิปให้ชมนะครับก็นี่นะครับเป็นของเจสันนะครับก็รู้สึกจะสิบเจ็ดกระสอบครึ่งเลยทีเดียวมีแต่ลูกใหญ่ๆเต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยมนะครับ เจ๊บอกว่าโอ้งวดนี้ยางเบามากเลยงวดหน้าต้องเอาชนะคนเดินดินให้ได้เดี๋ยวเราไปรุ้นว่างวดหน้าจะชนะจริงหรือเปล่าเพราะว่าคนเดินดินเที่ยวนี้ สิบเก้ากระสอบนะครับเจสันหน้าบูดเลยทีเดียวนะครับหน้าบูดเลยทีเดียวนะครับก็เอาเอาเอาใจช่วยนะครับให้ชนะให้ชนะนะครับให้ชนะ ส่วนของเจสันนะครับ หนึ่งพัน กับอีกเจ็ดสิบหกต้นนะครับของสมพรแปดร้ อย ห้าสิบเอ่อแปดร้อยห้าสิบสองต้นนะครับเอ่อเดี๋ยวเราไป เสร็จสิ้นของเจสันเสร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับช่างช่างของเจสันเรียบร้อยแล้วก็ต่อด้วยของสาวผู้ไทยนะครับ
เอออันนั้นสั้นหมดแล้วนะ นี่ของของดาว
สาวผู้ไทยยายเตื่อยจ้าของเรานะครับก็จะขึ้นภาพของสาวผู้ไทยกำลังจะตัดยางนะครับขึ้นภาพให้สักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับของสาวผู้ไทยยายเตื่อยนะครับท่านใดที่เห็นภาพสาวผู้ไทยโอแน่นอนนะครับช่องนี้นะครับช่องสาวผู้ไทยยายเตื่อยนะครับก็มาร่วมตัดอีกหนึ่งล็อกนะครับบินเดี่ยวบินเดี่ยวนะครับขอแยกตัดกับคนเดินดินเลยนะครับอยากรู้ซิว่าเราจะชนะไหมนะครับก็อยากรู้นะครับ เอ เอฟ ซี นะครับเอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะครับเจสันก็หนึ่งล็อกสาวผู้ไทยหนึ่งล็อกนะครับก็เราประชังเดี๋ยวขึ้นน้ำหนักงวดหน้านะครับผมจะขึ้นให้หมดของทุกๆท่านเลยนะครับว่าเราใจช่วย กับทุกๆท่านนะครับทั้งสาวผู้ไทยทั้งเจสันแล้วก็ผมด้วยนะครับคนเดินดินนะครับท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปของเราก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะครับเพื่อจะอัปเดตสถานการณ์คลิปหน้าของเรานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นกรีดยางทำยังไงให้ยางไหลดีออกเยอะกรีดยางเทคนิคยังไงมือเก่ามือใหม่ขั้นเซียนขั้นเทพนะครับจับจ้องแล้วก็จ้องไว้นะครับกดติดตามนะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้นะครับผมแล้วก็งวดนี้นะครับผมก็จะขึ้นภาพบรรยากาศเป็นสติ๊กเกอร์นะครับขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับคลิปหน้าเราก็มาพบกันนะครับที่ เทคนิคใดๆที่สมพรได้คิดค้นออกมาสมพรก็จะแชร์นะครับอัปเดตให้ทุกๆท่านนะครับกราบสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณนะครับลานประมูลที่อำนวยความสะดวกในการถ่ายทำนะครับสองนะครับกราบขอบคุณเจ้าของสวนแล้วก็นายหัวนะครับท่านไม่ประสงค์ออกนามนะครับท่านไม่ประสงค์ออกนามนะครับอนุญาตให้ถ่ายทำนะครับเป็นการส่งลิงก์ส่งงานแล้วครับอัปเดตให้กับช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับให้อ่า อ่าชื่อเสียงโด่งดังนะครับเป็นการที่ แชร์แชร์กันออกไปนะครับในเทคนิคดีๆนะครับปกติก็โอ้ อำนวยความสะดวกกันเยอะทั้ง เอฟ ซี ทั้งพนักงานขึ้นทั้งทุกๆท่านเลยนะครับที่เป็นชาวเกษตรกรสวนยางกดติดตามกันให้เป็น เอฟ ซี ของสมพรเยอะแยะเลยเป็นที่รักที่ใคร่กับกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่จะไปแล้วนะครับช่างเสร็จเรียบร้อยกระสอบขึ้นเรียบร้อยพร้อมที่จะเคลื่อนรถออกคิวต่อไปจ่อเข้ามานะครับพบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม